ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดวิวของเรา ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิว Reels ใน ไอ จี หรือ Instagram กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันแล้วนะคะ สำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะ และใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่จะไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะแล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ ไอ จี หรือ Instagram ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ อ่ะ เราก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดวิว Reels ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะ ที่เราต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูค่ะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันที่สองตรงนี้ก็ได้นะคะ อันแรกก็ไม่ต้องไปเลือกมันนะ ราคามันบั๊กเนาะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะคะ เราก็จะไปที่หน้า ไอ จี ของเราค่ะอ่ะ เปิดคลิป Reels ของเราขึ้นมาเลย วันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองตรงนี้นะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์มาเลยค่ะ หรือกดที่อ่ะจุดสามจุดตรงนี้เนาะ Copy ลิงก์มาเลยนะคะ แล้วก็นำมาใส่แท็บเลยนะ แล้วก็ใส่จำนวน วันนี้ก็จะเพิ่มอ่ะ หนึ่งพัน วิวไปเลยเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ หนึ่งพัน วิวเพิ่งอยู่ที่สองบาทกว่าๆเองเนาะ ก็ถูกมากๆเลยนะคะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอนะคะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการใหม่เนาะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีทั้งหมดอ่ะสามช่องทางตรงนี้ด้วยกันเนาะ ช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปด้วยนะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ เรากดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะ ช่องทางต่อไปก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้เนาะก็จะเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ช่องทางสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการตามกันไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้นะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างบนตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะ ที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครนะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความเนาะ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแอดไฟล์ตรงนี้ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะ แล้วก็กดส่งตัวตรงนี้นะคะ หรือจะติดต่อผ่านไลน์ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ แล้วก็ติดต่อผ่านไลน์ไปได้เลยนะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม โซเชียล ก็ได้นะคะ เมนูต่อไปก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะ หากเพื่อนของเราสนใจนะคะ แล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะ และในตอนนี้ก็มีเมนูใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือเมนูซีรีส์หนังจีนตรงนี้เลยนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เนาะครบ ห้าร้อย บาทกันแล้วนะคะ ก็จะรับการดูซีรีส์หนังจีนนะคะฟรีๆไปเลยมากกว่า สามร้อย กว่าเรื่องกันเลยเนาะ ก็จะมีการอัปเดตให้เราในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ ไอ จี ของเรากันนะคะ ไปดูยอดวิว Reels ของเรากันเนาะ ก็คลิปวิดีโอที่สองตรงนี้นะคะ ยอดวิวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วิวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตอาลีหน้าจอกันก่อนเนาะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดวิวของเราจากเมื่อกี้มีแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าวิวเองนะคะ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า วิวกันเลยนะ เพียงใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองจริงๆค่ะที่กดสั่งซื้อกันไปเนาะ แทบจะไม่ต้องรออะไรกันมากเลยนะคะ ก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะ แต่เมื่อกี้เราเพิ่มไปแค่ หนึ่งพัน วิวเนาะ แต่ขึ้นมาเป็น สี่พัน กว่าเลยนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะ ก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะคะ ก็แถมให้เยอะมากๆเลยเนาะ แถมให้ตั้งสี่เท่ากันเลย ก็ต้องลองเข้ามาใช้บริการกันดูค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะ ก็ลองเข้ามาใช้ค่ะ ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเนาะ เราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ